ไอเทม หก ชิ้นสุดเทพของหวังหลิน ในฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนมีการแบ่งไอเทมออกออกเป็นหลายประเภทเช่นไอเทมด้านการบ่มเพาะพลังไอเทมด้านอาวุธไอเทมด้านเคล็ดวิชามนต์คาถาเป็นต้นในในคลิปนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับไอเทมของหวังหลินที่ปรากฏในในช่วงอนิเมะถึงตอนที่ประมาณ เก้าสิบ กว่านะครับเพราะถ้าอ่านไปเรื่อยๆหลายอย่างทีเดียวเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาดูไอเทมขั้นเทพของหวังหลินในในช่วงนี้กันก่อน ชิ้นแรกลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าไอเทมระดับพระเจ้าเป็นสมบัติด้านการบ่มเพาะพลังคุณสมบัติพิเศษของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าคือมันสามารถเปลี่ยนน้ำกลายเป็นของเหลวทางจิตวิญญาณที่สามารถเร่งการเพาะปลูก และยังยืดอายุและอายุไขในอดีตการปรากฏของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าได้ทำให้เซียนชั้นยอดของซูซาคุและกระทั่งดาวเคราะห์อื่นเข้ามาและต่อสู้แย่งชิงมันหลังการต่อสู้อย่างดูเดือดหลายปีผ่านไปสุดท้ายลูกปัดจบลงอยู่ในท้องของนกตัวหนึ่งและจากนั้นก็ถูกหวังหลินพบเข้าลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าจะแสดงพลังโดยสมบูรณ์เมื่อมีการดูดซับพลังทั้งห้าธาตุ คือธาตุปฐพีธาตุวารีธาตุอัคคีธาตุพฤกษาและธาตุโลหะนอกจากนั้นภายในลูกปัดยังมีห้วงมิติขนาดใหญ่ ชิ้นที่สองราชรถสังหารเทพหนึ่งในไอเทมระดับเทพของหวังหลินราชรถสังหารเทพถือเป็นอาวุธที่เป็นสมบัติสวรรค์อย่างแท้จริงโดยลักษณะของราชรถสังหารเทพมีลักษณะเป็นราชรถความกว้างราวๆสิบฟุตโดยส่วนบนของราชรถนี้จะปกคลุมด้วยสิ่งที่คล้ายกับหนังสัตว์และมีหนามแหลมจำนวนมากโผล่ออกมาซึ่งแต่ละชิ้นมีขนาดเท่ากับคนผู้หนึ่งในขณะที่ส่วนล่างเป็นเหมือนกับรถศึกสงครามขนาดใหญ่ที่มีล้อเลื่อนขนาดใหญ่สี่ล้อ โดยราชรถสังหารเทพจะมีวิญญาณอสูรที่มีลักษณะดุร้ายป่าเถื่อน โดยที่ราชรถสังหารเทพมีสามคันแต่ละคันจะมีวิญญาณของอสูรโดยพลังของอสูรมีระดับพลังที่น่ากลัวที่ทำให้แม้แต่วิญญาณคนธรรมดาต้องสั่นคลอนเสียงคำรามแต่ละตัวเต็มไปด้วยพละกำลังที่เฉียบแหลมจนทำให้ทั้งถ้ำสั่นไหว หนึ่งในนั้นมีหัวทรงสามเหลี่ยมและร่างกายเป็นวัวหางด้านหลังดูดุร้ายมาก ซึ่งคล้ายกับมีดวงตาจมูกและปากอยู่บนหางไม่ผิดที่จะบอกว่ามันมีสองหัว วิญญาณสัตว์ทั้งสามตัวดูคล้ายคลึงกันความแตกต่างเดียวระหว่างพวกมันคือขนาดตัวที่อยู่ตรงกลางดูใหญ่มากกว่าอีกสองตัวที่อยู่ข้างๆโดยตอนที่หวังหลินมีระดับพลังอยู่ที่เสียนขั้นแปลงวิญญาณยังไม่สามารถควบคุมอสูรทั้งสามตนที่อยู่ในราชสังหารเทพได้อย่างสมบูรณ์เวลาที่ปรากฏตัววิญญาณสัตว์ทั้งสามมีดวงตาแดงฉานจับจ้องไปบนหวังหลินด้วยท่าทีไม่เป็นมิตร ชิ้นที่สามธงวิญญาณพันล้านดวงไอเทมระดับพระเจ้าเป็นอาวุธที่มีสถานะเป็นสมบัติสวรรค์ จากสำนักหลอมวิญญาณภายในธงวิญญาณจะมีดวงวิญญาณจำนวนมากถึงพันล้านดวงโดยจะมีดวงวิญญาณหลัก ในธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงคือเหล่าบรรพชนขั้นแปลงวิญญาณของสำนักหลอมวิญญาณจำนวนกว่าสามสิบห้าดวงเมื่อรวมตัวกันภายใต้ธงวิญญาณจึงกลายเป็นวิญญาณขั้นเทวะโดยธงวิญญาณพันล้านดวงว่าสามารถต่อกรกับเซียนขั้นเทวะระดับปลายได้เลยทีเดียว โดยเทคนิคการใช้ธงวิญญาณนี้มีหลายแบบทั้งการหลอมรวมดวงวิญญาณการตั้งค่ายกลดวงวิญญาณ ชิ้นที่สี่กระบี่สวนที่มีวิญญาณกระบี่ในระดับราชาสวรรค์ไอเทมระดับพระเจ้าถือเป็นสมบัติสวรรค์อย่างแท้จริง กระบี่สวนหรืออีกชื่อหนึ่งคือกระบี่สวรรค์ที่มีวิญญาณกระบี่สวรรค์พิรุณคือราชาสวรรค์หวังหลินได้กระบี่สวนนี้มาจากแดนสวรรค์ที่ล่มสลายนอกจากนั้นหวังหลินยังได้ของขวัญสองชิ้นจากโจยี่คือผลึกเทวะและธาตุที่มีตำแหน่งหัวหน้าผู้อาวุโสสำนักซากศพระดับแปลงวิญญาณ ชิ้นที่ห้าไอเทมด้านพาหนะจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากอสูรยุงไอเทมระดับเทพอีกชิ้นหนึ่งของหวังหลินอสูรยุงเป็นสัตว์พาหนะของหวังหลิน โดยหวังหลินจะยืนบนหลังของอสูรยุงโดยการสื่อสารระหว่างหวังหลินกับอสูรยุงหวังหลินจะส่งข้อความให้อสูรผ่านทางสัมผัสวิน โดยในการบินปีกของอสูรยุงจะกระพือขึ้นและบินไปไกลอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า ตอนที่มันตัวเล็กการโจมตีหลักของอสูรยุงคือปลดปล่อยฝุ่นเทาเมื่อมันตัวใหญ่ขึ้นงวงของอสูรยุงนับได้ว่าเป็นอาวุธที่แหลมคมและทรงอานุภาพอย่างแท้จริง ชิ้นที่หกเข็มทิศดวงดาวไอเทพหายากหรือไรทำเข็มทิศดวงดาวสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและสามารถเดินทางข้ามผ่านมิติว่างได้เข็มทิศดวงดาวเป็นสมบัติหายากมากแม้กระทั่งในดาวเคราะห์สุซาคุก็ไม่ได้มีมากนักสำนักมันยักษ์มีเพียงแค่ชิ้นเดียวจากตอนที่เคลื่อนย้ายมาสู่ดาวเคราะห์หวังหลินได้เข็มทิศดวงดาวมาจากชีฮู่ โดยหวังหลินซ่อมเข็มทิศดวงดาวโดยมีเงื่อนไขว่าชีฮู่ต้องมอบเข็มทิศดวงดาวให้เป็นของหวังหลิน ยังมีไอเทมระดับสมบัติสวรรค์อีกหลายชิ้นเช่นแส้หดวิญญาณภาพมายดัชนีเทพโบราณวีสีดำหินธาตุเหล็กหนึ่งคู่ เป็นต้น